อุ้ยสไนคู่ด้วย <laughs> เป็นไร อย่าเอาเสียงหัวเราะลูกมาใช้
พี่มันเป็นพุ่มมันเปลี่ยนเป็นพุ่มมันเปลี่ยนเป็นพุ่ม
เฮ้ยไม่ใช่รถเพื่อนดีกว่า
วิ่งไปเพื่อนกันเลยบ้าเอ้ย
ไอบาไอบีไอโบไอเบ ไอบาไอบีไอโบไอเบโบไอบา
หนูลองอ่านชื่อเพื่อนดิคนที่สี่คนที่สี่
คดจะบดคดจะบบ คดผจบ
ใครพาโดดวะเนี่ยหนูหรอ
หนูเอง
เฮ้ยทำไมต้องลงตรงนี้ครับ
หนูไม่เคยโดดอะดิแถวเนี้ย
เตาปฏิกรณ์โรงไฟฟ้าไม่ได้ลงนานเลยนะไม่ใช่ไม่เคย
ใช่ใช่หนูอยากลงที่อื่นที่เราไม่ค่อยได้ลงบ้างเผื่อเราจะดวงดีกับเขาบ้าง
อ๋อ หนูรู้ไหมว่าตรงนี้มันเป็นหนึ่งในที่ที่แบบโคตรเกลือ
ใช่เหรอ แต่หนูได้เกาะสามแล้วนะ
เอ้าพี่ได้กุญแจคลังแสงเลยว่ะ โคตรดี
<laughs> เดี๋ยวไปคลังแสงกัน
นี่ไม่ใช้ละไอ้ปืนปอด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 นะพี่ไปใช้สกาดีกว่า
เกลือตรงไหนเกลือตรงไหน
ไม่มีคนเลยครับ ไม่มีปืนด้วยครับทำไมมันเกลือ เกลือตรงนี้แหละพี่ฟองอะไรนะเกลือตรงไหนเหรออ๋อเกลือตรงนี้ครับ
เราไปคลังแสงเลยพี่เราไปคลังแสง
หาเกาะก่อนไหมล่ะคลังแสงมันมีเกาะให้ไหม
มีเกาะสาม
เดี๋ยวหาปืนไว้ป้องกันตัวก่อนเผื่อมีคนมาแย่งคลังแสง มาเร็วเบอร์4ชื่ออะไรนะ
คดจะบบ
<laughs> เฮ้ยเขายิงใครอ่ะ อ๋อเขาลองปืนเขาลองปืนเขาลองปืน
ตามมาเธอไม่ตายหรอกเชื่อเราดิ
ว่าแต่คลังแสงมันอยู่ไหนเนี่ยคลังแสงส่วนมากมันจะอยู่กลางแมปไหมเอ๊โอ้โหโคตรไกลเลยมันอยู่บนพีคเลยพี่ฟอง
มีที่เดียวเหรอคลังแสง
มันอยู่ไกลอ่ะโซนเราไม่มีเลย
งั้นเราก็ฟาร์มไปก่อนละกัน พวกเรื่องแสงอีกแล้วมีขี้ออกมาจากตัวเวลาวิ่งด้วย
มีคนไหม ใช่ ขี้ออกมาจากตัวเลยเหรอ
ไปตรงนั้น
เพื่อนบอกให้ไปไหนวะ
นั่นน่ะดิ mark ไว้ตรงไหนอะยังไม่ได้ปืนเลยนะเนี่ยคลังแสงก็โคตรไกลขอฟาร์มก่อนได้ไหม
โอ้เงิงดังว่าโดดีดง
พี่ฟองมัน มีไอ้นี่มันมีคนยึด airdrop มีคนเฝ้า airdrop ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ตรงไหน
ยังไงยังไงนั่นน่ะ
เฮ้ยจริงด้วยไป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 
จุดชุบชีวิตอยู่
เพื่อนมายัง เราจะไม่โดนลุมใช่ไหมเรามาโหมด4แต่เพื่อนไม่ตามมาเลยเนี่ย
พี่มันยึดหมดแล้วหรือเปล่า
ใกล้ใกล้ละใกล้ละมันน่าจะยืนคนเดียวน่าจะนานขนาดนั้นน่ะ นั่งไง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 ยิงไหม
ยิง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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กลาง ice wall แล้วมันกลาง ice wall รีบขึ้นมานะเผื่อเพื่อนมันอยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างอยู่ด้านบนก็ไม่รู้ เออเอาไว้ล้มล้มกกับแตกกกับแตกขอสอบ
จุดชุบชีวิตอยู่
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อนมันล้มแล้วนะไม่รู้ว่ามีเพื่อนมันหรือเปล่า หนูยิงใครหนูยิงใคร
สามศพสามศพ
เอ๊ะสีสวย
เฮ้ยมีเพื่อนมัน
สวยแล้ว
ไปตรงนั้น
ตัวหนึ่งนะซ่อมเกาะก่อน มันชุบกันแล้ว มันเจ็บมากพี่ฟองสวย เออเราโคตร
เฮ้อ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 แป๊บนึงนะดีนะเกาะหนา
คอมโบ <laughs> รีบเก็บของรีบเก็บของเดี๋ยวเพื่อนมาเอาเร็ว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 ขังแสงเนี่ย มีปืนอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ไม่มีปืนดีเลย
ไม่มีปืนอะไรดีๆเลยอะ
มีแต่เอเค
ฟองเก็บลูกกระสุนบ้าอะไรตั้ง200ฟอง
<laughs>
จะเป็นบ้าเหรอ
มีคนยิงกันอยู่บ้านนี้
ใครขี่รถ
มันโดดลงมา
เฮ้ยมีคนกระโดดลงมา
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่อ่ะ ยิงมัน ฝั่งนี้ก็มี เออเอาดิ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 
เฮ้ยเพื่อนมึงจะมาชนกูทำไมครับเนี่ย
หิวดิจะยิงทำไมวะเนี่ย มีตัวนะมันมีตัวหนึ่งหนีไปด้านหลัง
บนหลังคาบนหลังคา
ปาระเบิดขึ้นไป
ไม่มีระเบิดครับ
พี่ปาไปแล้วมันเด้งกลับมาหาพี่แล้ว ปายังไงก็เด้งกลับมาหาตัวเองวะนะ
<laughs>
เฮ้ยมีข้างนอกก็มีนะพี่ฟองตรงเนินน่ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปยิงไอ้ตัวข้างในก่อนหรือมันโดดลงไปแล้ววะมันโดดหนีแน่เลยไหน
ไม่เห็นอะ
เอามันตุยแล้วนี่ไง
ของอยู่นี่
พี่นอกบ้านมีนอกบ้านมี อ้า อ้า พี่มันเป็นพุ่มมันเปลี่ยนเป็นพุ่มมันเปลี่ยนเป็นพุ่ม
เดี๋ยวพี่ชุบหนูเอง ไปให้มันตึงว่ะตัวนะ เออ
เออขอบคุณนะเพื่อน
แต่พี่อะตึงกว่าน้อง <laughs>
ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อน
ชุบเพื่อนหน่อยเพื่อน แต่พี่ขอเกาะก่อนนะพี่ไม่เหลือเกาะแล้วนะพี่บอก
ไปเอาคลังแสงดิพี่ไปเปิดคลังแสงดิคลังแสงอยู่ข้างหน้านี่
ไม่ได้เปิดสักทีเกาะมันแตกเหมือนเดิมวะทางแสงมันได้แค่ปืนไม่ใช่เหรอ
ไปเปิดคลังแสงดิ มีเกาะแต่พี่ต้องไปไวๆ
จริงโง่ โอเคพี่กำลังมาพี่ฟองรอบนี้ไม่คานทั้งเกมอีกเหรอ
ไม่เอาแล้ว
<laughs>
พี่จะบ้าเหรอ
เฮ้ยรอบหน้าพี่มีคอนเทนต์ว่ะ
คลังแสงแล้ว
นั่งทั้งเกมย่องทั้งเกม
นี่เกาะอยู่ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้
ปืนอะไรอีกแล้ววะเนี่ยฟาร์มัสเอ็กนี่มันไม่ค่อยมีคนเล่นจริงนะ ลองแล้วกัน
ใช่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 แต่ว่าดีอยู่นะพี่ดีอยู่
มันกาก ดี
เออ
ดีอยู่
ใช่
ดีจริงใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะหนูไม่เคยยิงกันเลยไม่เคยยิงโดนเลย
เอา ไหนบอกว่าดีอยู่ ไอ้มีคนขับรถ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เขาจบพี่เขาจบเขาประจบอ่ะ
ตกใจมันเหรอ ชื่ออะไรนะคนประจบ
เขาประจบอ่ะเขาประจบขับรถอ่ะ
เนี่ยวาง
ตอนเขาตั้งชื่อเขาคิดอะไรอยู่นะหนูอยากรู้จัง
เฮ้ยตังค์เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ มีตังค์เยอะมากเลยอ่ะ
ซื้อคลังแสงอีกแล้วแต่มีคลังแสงให้เปิดอีกไหม
มีข้างหน้า
ไปแล้วไปกันผม
ไปไหนอะพี่ขวา
อ๋อมันอยู่กลางเมืองมันอยู่กลางเมือง รถใครมันลอยมาวะเนี่ยไอ้คนประจบ
รถประจบ
มีคน
เรียกตีนจังเลย
ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่งอุ้ยปืนพี่กูดาวปืนพี่กูดาว ต้องชาติพี่ต้องชาติ มีตัวหนึ่งนะ อ้าวล้มแล้วเหรอเอ้ยคนประจบมันตึงว่ะ
เออ
คนจบตึงจัดแล้วว่ะ
นอกจากขับรถตึงแล้วก็ยังยิงตึงได้อยู่นะ
<laughs> ไม่ได้เล่นนานขอหน่อยแล้วกันนะ
หน่วยพยาบาลว่ะพี่หนูเป็นหน่วยพยาบาล กระสุน200นัดกับยาอีก10ว่ะ
80หรออุ้ยสไนคู่ด้วย <laughs> เป็นไร
เนี่ย
อย่าเอาเสียงหัวล้อลูกมาใช้นั่นเสียงหัวล้อมิลินนี่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ก้องกับพี่ฟองเลิกเล่นนะฮะไปพักใหญ่เลยนะฮะ เฮ้ยมาแย่งรถเพื่อนดีกว่า <laughs>
วิ่งไปเพื่อนกันเลยบ้าเอ้ย
เฮ้ยข้างบนเหรอข้างหลังข้างหลัง เอ๊ะล้มไปแล้วล้มไปแล้วเหลือข้างในบ้าน
มีอีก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 
นี่เหรอระวังหลังยิงนะ ไหนวะ ไหนอะ ตุยเหรอ ไหนไม่ดูตรงไหนเนี่ย
อ้า เพื่อน
อ๋อ
ต้นไม้พี่ต้นไม้
โอ้จะตายจะตายจะตายโอ้ยไม่ได้หยิบอะไรสไนคู่ไม่เหมือนเล่นในคอมเลย เพื่อนเรานั้นได้แตกไปแล้วเราต้องรีบวิ่งเข้าวงนะ
ใช่
สวยละสวยละ
อ้าว
ช่วยยังไง ช่วยยังพี่ฟองมันอยู่ใต้ตีนเรามันอยู่ล่างเนินอ่ะมันยิงยาก
แต่เราต้องเข้าวงพี่
ใช่ใช่ใช่เข้าวงก่อน go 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 ระวังนะมันมีไอตัวบ้านด้วยจับได้ว่ามีตัวหนึ่งขับรถมาจอดมันเงี้ยนเงี้ยนมาเงี้ยนเงี้ยนมา มีไอ้นี่เป้า ร้านค้าเป้าพี่ฟองหาร้านค้าเร็ว
ร้านค้าอยู่ข้างนอกหมดเลยอ่ะ
ไปเร็วเข้าวงก่อน อยากรีบขึ้นเขายังไง ไอ้ก็อยากเปลี่ยนปืนเหมือนกันต้นโอ้ยกลับมาใช้ฟาบาสเอ็กเหมือนเดิมดีกว่า มีคนขับรถแยะคนขับรถหลังเรา ขับรถหลังเรา เย้ย อะไรมาบังวะเนี่ย พันยาแป๊บพันยาแป๊บ พันยาแป๊บพันยาแป๊บพันยาแป๊บ เออลงไปด้วย พี่ฟองรอดไหมขอเสียง
รอดรอดพี่
มันช้าเหรอ ตรงไหนวะ
มันมีตัววิ่งขึ้นเขามันมีตัววิ่งขึ้นเขา
ยิงมันมันแหลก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  มันแหลกแล้วกูยิงยากมันแหลกแล้วกูยิงยากโอ้ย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 ไม่อยากเล่นแล้วสไนไม่อยากเล่นแล้ว ไม่ไรไม่ไรโชว์น้องๆไปโอ้ยโอ้ย
มันวิ่งเร็วอ่ะ โอ๊ย
วงบีบแล้วเราต้องวิ่งพี่ฟอง แล่นเข้าวง พี่กลางไอวอลกันไว้ให้วิ่งตามไอวอลมานะ ไอวอลพี่เยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนูก็แย่เหมือนกัน
กันไว้สองอันหน่อยกันไว้สองอันกันไว้เยอะๆหลายๆชั้น ขยันยิงจังเลยวะ ยิงมันจนกระสุนหมดเลยดิ เราลงล่างเนินไหม
อุ้ยมันวิ่งออกมาแล้วมันวิ่งออกมาแล้ว
มันลงมาเหรอ ปืนพี่กาก วางอย่าวิ่งขึ้นไป วงมันอยู่กับเรายังไงมันก็ต้องมา
เออ
เดี๋ยวพี่ถล่มไอ้วอลนะรอยิงมันนะ
เออพี่มันไม่ได้อยู่ไอวอล
มันไปแล้วเหรอมันเหลืออีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ตรงต้นไม้ป่ะ อยู่เหรอ
ไม่รู้มันมีสองตัวมันไปบนต้นไม้เหรอ
มันวิ่งมาจากต้นไม้สองตัว
เอาวะเอาวะเอาวะตึงว่ะ
ไปชูเพื่อนได้ป่ะไม่ได้เนาะ มันมาแล้วพี่มันมา มันชิดแล้วมันชิดแล้วมันอยู่หินด้านหน้า
ไม่เป็นปืนชาร์จ โอ้ยสู้เขาพี่ฟอง
เอ อ ทำไมไม่เอาปืนชาร์จมาสักอันล่ะ
ไอ้มือพันกันไปหมดเลยไม่น่าเล่นเลยโอ้ยไอพี่อยากให้พี่ฟองเฉิดฉายไงเห็นไหมพี่ฟองก็ยิงได้ทั้งสองตัวเนี่ย โอเคครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมและใครชอบให้พี่ฟองกับพี่ก้องเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
ยิงได้ด้วยเหรอ บาย
Baby, cause you baby, cause you baby crazy, I'm a crazy, why you leave me? โอ้ก็ทำให้เธอมาทำแบบนี้